สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาแชร์วิธีทำเบคอนบิท เบคอนบิทก็คือเบคอนชิ้นเล็กๆที่นำมาทอดให้กรอบ นิยมนำไปโรยหน้าสลัดหรือโรยหน้าอาหารอื่นๆตามชอบค่ะ ขั้นตอนแรกให้เราหั่นเบคอนเป็นชิ้นเล็กๆตามต้องการ ซึ่งเบคอนบิทที่มีขายตามท้องตลาดเขาจะชิ้นเล็กกว่านี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปให้เราตั้งกระทะใช้ไฟอ่อนที่สุด จากนั้นเราก็ใส่เบคอนลงไปทอดค่ะ ให้เราทอดเบคอนจนกระทั่งกรอบเป็นที่พอใจเลยนะคะ สำหรับเบคอนที่ดิฉันใช้ในคลิปนี้นะคะ มีไขมันค่อนข้างน้อยค่ะ ก็จะใช้เวลาในการทอดไม่นานค่ะ ดิฉันใช้เวลาทอดเบคอนในคลิปนี้ทั้งหมด 12 นาทีค่ะ แต่ถ้าหากเพื่อนๆต้องการเบคอนที่กรอบกว่านี้นะคะ ก็เพิ่มเวลาทอดได้ค่ะ พอเบคอนของเรากรอบเป็นที่พอใจดีแล้วเราก็สะเด็ดน้ำมันแล้วก็ใส่ถ้วย พร้อมที่จะนำไปโรยหน้าอาหารอื่นๆได้ตามชอบแล้วค่ะ หรือถ้าทำเยอะๆก็สามารถที่จะเก็บใส่ภาชนะปิดสนิท เก็บไว้ได้นานเป็นเดือนเลยนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์กันให้ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ